ท่ามกลางขุนเขาและสายหมอกของบ้านห้วยลู่ หมู่บ้านเล็กๆกลางป่าลึกในจังหวัดน่าน คือถิ่นฐานของชาวมะระบิ ผู้ใช้ชีวิตเรียบง่าย กลมกลืนไปกับธรรมชาติ วิถีของคนที่นี่คือการพึ่งพาป่า ออกหาน้ำผึ้งป่าตามฤดูกาล หาลูกชิดตามป่าเขา นำดอกกงมาทำไม้กวาด ซึ่งกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ช่วยเลี้ยงปากท้องของชาวมะระบิ หรือแม้แต่มดแดงที่กลายเป็นวัตถุดิบเลิศรสในมื้ออาหารธรรมชาติ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีรอยยิ้มและความพอเพียงในทุกวัน และในโลกที่ห่างไกลนี้ ยังมีครูสกรในพื้นที่ที่ยอมลำบากเพื่อเดินทางมาส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ให้ถึงมือผู้คนในหมู่บ้าน ผู้เรียนของครูไม่ใช่เพียงเด็กในห้องเรียน แต่คือชาวมาระบิที่ไม่เคยได้เรียนหนังสือ เพราะชีวิตเขาคือการเรียนรู้จากธรรมชาติมาตลอดทั้งชีวิต วันนี้พวกเขากำลังได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่ออยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยไม่ทิ้งรากเหง้าของตัวเอง เพราะการศึกษานอกระบบไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดพื้นที่ แต่เติมเต็มชีวิตให้มีความหมาย และมีศักดิ์ศรีที่เท่าเทียม ครูบนดอยอาจไม่ได้สอนหน้าชั้นเรียนเพียงอย่างเดียว แต่เขากำลังเปลี่ยนชีวิตคน ทีละคน ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและอดทน สกร ตามรอยพระราชา ส่งการศึกษาสู่ผืนป่าบ้านห้วยลู่